สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะชาก็จะพามาอัปเดตนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะที่เราเคยถ่ายไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ ต้นเขาขึ้นแล้วค่ะทุกคนดูสิคะมันก็คือต้นกระชายนั่นเองนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ขึ้นแบบน่ารักมากนะคะกำลังโตแบบน่ารักทีเดียวนะคะ เวลาเขาขุดเนี่ย กระชายนี่ตอนนี้กำลังแพงมากเลยนะคะ ก็คือคุณป้าที่เรารู้จักเนี่ยเขามาปลูกเราให้เขามาปลูกที่เรานะคะ ก็คือปลูกแบบเราไม่เก็บไม่อะไรทั้งนั้นนะคะ ก็คือให้แกปลูกนะคะ เป็นคนที่เรารู้จักนะคะ ก็ให้แกปลูกนะคะ แกก็มาปลูกกระชายค่ะ ส่วนใหญ่แกจะลงกระชายอยู่แล้วนะคะ แต่ช่วงนี้กระชายก็แพงน่าดูเลยนะคะ ก็คือมีราคามาก เนี่ยค่ะ ต้นเขากำลังขึ้นแบบตั้งยอดได้แบบน่ารักมากเลยนะคะ อย่างนี้ก็คืออีกไม่นานนะคะ ก็เขาก็จะมาขุดหัวมันนะคะ หัวมันจะอยู่ข้างล่างค่ะ ข้างล่างใบไม้เนี่ย ข้างล่าง มันข้างบนมันจะเป็นยอดใช่ไหมคะ แต่ตัวกระชายเนี่ย มันจะลงหัวนะคะ มันจะลงข้างล่าง เหมือนต้น เหมือนอะไรนะ หอมแดงอะไรพวกนั้นนะคะ มันก็จะอยู่ข้างล่างเหมือนกันนะคะ หรือประเภทมันนะคะ เผือกก็คือจะอยู่ข้างล่างดินนะคะ เราต้องขุดขึ้นมานะคะ ตอนนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะคะว่ามันกำลังขึ้นแบบไล่เรียงกันสวยงามมากนะคะ มาได้ทันเวลาพอดีนะคะ ก็ต้นเขากำลังตั้งยอดแบบน่ารักทีเดียวเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ขึ้นแบบไล่สวยมากเลยนะคะ เพราะเขาก็แบ่งเป็นบล็อกบล็อกบล็อกเนาะ บล็อกบล็อกบล็อก แล้วก็เวลาขุดเนี่ยจะขุดง่ายนะคะ แล้วตัวนี้ก็คือปั่นน้ำนะคะ ที่ปั่นน้ำ เวลาเขาก็จะเหมือนมาปั่นทุกวันนะคะ เช้าเย็น เขาก็จะมาปั่น เปิดปั๊มนั้นไว้แล้วก็ถึงเวลาก็มาปิดอะค่ะ นี่ก็ปลูกตะไคร้เป็นรั้วรอบๆด้วยนะคะ เป็นวิถีแบบชาวบ้านชาวบ้านนะคะ มีตะไคร้กิน มีสมุนไพรกินนะคะ ก็ต้มยำก็แซ่บน่าดูเลยค่ะ <laughs> ข่าตะไคร้พร้อมนะคะ กระชายอีก กระชายก็ผัดชงผัดฉ่านะคะ เลิศมากนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ กระชายเนี่ย ถ้าใคร รู้สึกว่าการกินน้ำกระชายมันยากนะคะ ลองเอามาดัดแปลงทำเป็นกับข้าวดูนะคะ มันจะทานง่ายขึ้นเยอะเลยนะคะ ถ้าเกิดเราเอาสมุนไพรของไทยเนี่ยมา adapt ทำกับข้าวนะคะ อร่อยค่ะ อร่อยแถมกินได้เยอะนะคะ ผัดกระชายมาผัดทงผัดฉ่านะคะ อย่างตะไคร้อย่างเงี้ย ก็มาต้มยำต้มแซ่บก็ว่ากันไปนะคะ หรือ ไปผัดเผ็ดอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ไปใส่แบบ ตะไคร้เยอะๆอย่างเงี้ย ก็หอมนะคะ ตะไคร้เขาหอมอยู่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ พอเราเวลาลงเขาจะลงอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว พอทีนี้เขาเริ่มโตเขาก็จะขึ้นแตกๆๆๆๆเป็นกอเป็นกอใหญ่ๆอะค่ะ นี่ค่ะ ก็คือเป็นรั้วอีกแบบหนึ่ง รั้วกินได้นะคะ โอเคค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ